เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
สวัสดีครับ ร้าน
ร้านอะไรนะครับ
DK บอนสีไม้ประดับ
D
DK
ตัว D นะครับ
ครับ
DK บอนสีเนาะ
DK บอนสีไม้ประดับ
สักครู่นะครับผม DK บอนสีนะครับ ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080 ครับ
232
232 ครับ
2767
2767 อันนี้เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผม อันนี้ร้านพี่นะครับมีค่าส่งอะไรยังไงไหมครับพี่
มีค่าส่งก็40 บาทครับ
เริ่มต้นที่40 บาท
ใช่ต้น40 บาท
อุ้ยค่าส่งดีค่าส่งถูกมากเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าร้านพี่เขามีไม้อะไรบ้างนะครับบอนสีเนาะเอามาเริ่มด้านนี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับเริ่มตอนนี้ก่อน
นี่นะครับผม
ครับ อันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชเนาะอาจจะได้เห็นชัดเจนเนาะ
ครับนี่ตัวนี้
นี่ ดุสวยๆนี่
ครับอันนี้
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตะวันชิงครบ
ตะวันชิงครบราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ นิด100 บาทครับ
100 บาท
มี2 ต้น
อุ้ยราคาดีมาก100
ตะวันชิงครบ
บาท
ครับ2ต้น
นี่นะครับผมแล้วอันนี้ครับชื่ออะไรครับ
ครับอันนี้ อันนี้เทพ
เป็นบอนกาบเนาะ
ใช่ครับบอลกาบบอลมีแข้งเทพดาราครับ
เทพดารา
400ครับ
400 บาทแล้วอันนี้ครับผม
ครับผม อันนี้ ศิลาครับ
ศิลาหุ้มทองเนาะ
ศิลาใช่ตัวนี้
ศิลาหุ้มทองเท่าไหร่ครับ
250
250 บาท แล้วก็ในนี้จะเป็นในถาดนี้เป็นพรเจ้าสัวหมดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับเขาจะสวนมาเลยต้นละ60 บาท
60 บาท ราคาดีมากจริงๆอ่ะ
ได้ทุกต้นครับแข็งได้ทุก
เขาต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะนี่ดูจากมือเจนี่60
ครับ
บาทราคาดีมาก
ได้ทุกต้นเลยครับ
โอ้โห ดีมากดีมาก100รวมส่งโอ้โห นี่แล้วก็มาเราดูไซส์ใหญ่ๆบ้างเนาะ
ได้ครับได้ ครับพวกนี้
นี่
เป็นกลุ่มลูกไม้ครับส่วนมากจะเป็นเหลือตอนนี้เหลือเป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้ ครับผม
ครับต้นละ80 บาท
80 บาท
ใช่ครับ80 บาท
ราคาดีมากทุกคนต้นเบลเลอร์เลย
ครับต้นใหญ่ๆเลย80 บาท
นี่มันสวยมากเลยนะนี่ต้นละ80 บาทหมดเลยนะพี่เขาบอกนี่
ครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับประมาณนี้แหละวันนี้
เหลืออยู่แค่นี้แล้วนี่นะครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันไหมครับนี่
ใช่ครับส่วนมากต้นนี้ กลุ่มนี้3 ต้น 100
กลุ่มนี้3 ต้นร้อยนะนี่อุ้ยนี่น่าสวย
ครับ ใช่ เหลือส่วนมากจะเป็นลูกไม้ครับ
อุ้ยสวยมากอันนี้สวย
เพราะว่าต้นมีชื่อก็ออกไปกับหมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้เอง
ครับผมเขาไล่สีติดกระดูกมาเลยนะนี่สวยมาก โอ้โหนี่นะ3ต้นร้อย
ครับอันนี้3 ต้น 100ครับ
นี่ครับผมแล้วก็โซนนี้4ต้นร้อย
ตรงนี้ 4ต้น100ครับ
นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก
ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ
บอนของพี่ที่ผสมเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็จะมีเป็นไม้ผ่าส่วนมากจะเป็นไม้ผ่ามีลูกไม้ครับมีมะขวานมีจอมทับครับจะเหลืออยู่ประมาณนี้
นี่ทุกคน นี่นะครับผม4ต้นร้อยนะครับผมสำหรับบอนสีของร้านพี่
ครับ
DK บอนสีนะครับผมนี่นะครับโอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมรบกวนนะครับพี่ฝากเบอร์ที่อยู่ติดต่ออีกหนึ่งรอบครับผม
ครับเบอร์สนใจติดต่อได้นะครับเบอร์080ครับ
ครับผม
232 2767ครับ DK บอนสีไม้ประดับ
หรือ DK บอนสีและไม้ด่างนะครับผม
อยู่ด่านเกวียนนะครับ
อยู่ที่ไหนนะครับ
ด่านเกวียน
ด่านเกวียนโคราชนี่เองเนาะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ผมขอบคุณพี่มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เรามาร้านต่อ